ลิลินมาหาแม่ตรงนี้มา
น้ำแข็งเขาไม่มีแล้วนะ
มาหาแม่ตรงนี้มา
น้ำแข็งยัง
อย่างนี้อย่างนี้
หัวชิลเลยวันนี้ได้มาพาหลานมาเที่ยวทะเล
เออหัวโต๊ะ
คนเดี๋ยววิ่งวิ่งเล่นมั่วหมด
ระวังพุงนะ
อ่ะตรงนี้
อะ
เบ้า เบ้าเขากระทะด้วย
อ่ะเบบี้ต้อง
เบ้าไล่รอบละ
เพิ่มพลังก่อนอ่ะเพิ่มพลังกินข้าวแล้วเพิ่มพลัง
เนี่ยค่ะ
เออถ้าดูก็บ้าเทเลยว่ะ พอเสือมันกันเลยใส่หมวกด้วย
เห็นไหมใช่ อีนิดเดียวมันก็อ้อเรือไปกับลุงมันเลย
กระทะค่ะใส่ถ่านด้วยค่ะ
มึงกี่เบี้ย
รวมเลย
อยากกินเบียร์วะ
รวมนะบ้าเบ้ารวมนี้เลยนะ
เออ
เอาขึ้นมาเจมขึ้นมาเหรอลูกเหนื่อยแล้วเหรอ
อืม
ขึ้นเหรอ
หมูไฟเต็มเลยเนี่ย
ตายเต็มเลย
ไปปัดก่อนไป
เดี๋ยวเจ๊ไปปัดก่อนนะลูก คนเทพเนี่ยเดี๋ยวช่วยทำมันนี้สักลังเลย
เอาเลยวันไหน
ที่ข้างบนอะ
วันไหน
ข้างบนเลยทำที่บ้าน
วันไหนล่ะ
ไม่รู้เลยเปล่า เราก็ไปหาวันนี้มาติดนะ
ตกตกนะลูก
น่าเทปนะฟิวทะเล
เอาเลย ทำเลย อันนี้ตะเกียบใครนี่
เจ๊อย่ามานั่งเดี๋ยวป้าตกลง
เอ่อ
ทำได้ทำได้เอา
ไป
ได้หมดเลย
อันนั้นของเจ๊กินเลยเนาะพี่
เดี๋ยว อุปกรณ์มา เนี่ยเราทำบัตรกับบ้านมันก็เราเยอะ
เอาเลยเป้าบ้าง ป้าเอาได้ จานนั้นของเจ๊ยังไม่ได้กิน
ตะเกียบติ้วได้ ตะเกียบติ้วได้เลย ทำไมเจ๊ทำไม รอเขาเปลี่ยนกระทะก่อน
ครัวอะไร